ตลอด 20 ปีที่ผ่านมาของการปฏิรูปการศึกษาไทย แนวทางการกระจายอำนาจทางการศึกษา แม้จะมีการวางแผน มีเป้าหมาย และโครงสร้างที่ชัดเจน แต่ในทางปฏิบัติไม่สามารถทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของเด็กและเยาวชนดีขึ้นได้ ตามเจตนารมณ์ของการปฏิรูปอย่างแท้จริง ทั้งส่งผลกระทบต่อคุณภาพการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ รายงานการศึกษาขององค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา หรือ OECD พบว่า ในหลายประเทศที่ประสบความสำเร็จในการปฏิรูปการศึกษา ช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ล้วนมีปัจจัยที่สำคัญคือ การดำเนินมาตรการกระจายอำนาจในการจัดการศึกษา จากรัฐส่วนกลางลงสู่ส่วนภูมิภาค ท้องถิ่นและโรงเรียน กระบวนทัศน์ใหม่และยุทธศาสตร์ใหม่ในการปฏิรูประบบการศึกษาไทยจึงเป็นความท้าทายไม่น้อย แนวคิดการแก้ไขปัญหาระบบการศึกษาผ่านกระบวนการกระจายอำนาจ ให้พื้นที่เข้ามาเป็นเจ้าภาพ ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ด้วยการให้จังหวัดจัดการตนเอง เพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่จังหวัดในการปฏิรูปการศึกษาให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละจังหวัด เป้าหมายเพื่อให้จังหวัดมีขีดความสามารถที่จะจัดดำเนินการปฏิรูปการศึกษาได้เองในระยะยาว สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน หรือสสค ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส สนับสนุนส่งเสริมให้เกิดพื้นที่ทำงาน เพื่อเป็นตัวอย่างของการจัดการศึกษาที่อยู่บนฐานความต้องการของพื้นที่ใน 10 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดน่าน ลำพูน กำแพงเพชร ชัยภูมิ อำนาจเจริญ สุรินทร์ จันทบุรี เพชรบุรี ภูเก็ต และยะลา การอภิวัฒน์การเรียนรู้โดยการจัดการเชิงพื้นที่เกิดขึ้น ผ่านโครงการยกระดับการพัฒนาการเรียนรู้ระดับจังหวัด เริ่มต้นที่ 10 จังหวัดนำร่อง กระจายทั่วประเทศ โครงการมีวัตถุประสงค์ 4 ด้าน ได้แก่ 1. การพัฒนากลไก โครงสร้าง และเครือข่ายการดำเนินงาน 2. การพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ 3. การจัดการงบประมาณและทรัพยากร 4. การดูแลเด็กและเยาวชนด้อยโอกาส โดยมีจุดเริ่มต้นการทำงานจากที่ทุกภาคส่วนในจังหวัด ร่วมกันกำหนดภาพความสำเร็จ หรือวิสัยทัศน์ด้านการศึกษาของจังหวัดร่วมกัน แล้วจึงกำหนดแผนปฏิรูปการเรียนรู้ หรือแผนดำเนินงานระยะสั้นถึงระยะปานกลาง โดยมีหัวใจสำคัญ คือการระดมสรรพกำลังที่หน่วยงานทั้งในและนอกระบบการศึกษาทำงานร่วมกัน เอาพื้นที่เป็นตัวตั้ง ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา โดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.เป็นแกนประสานการทำงาน เน้นให้เห็นบทบาทของแต่ละฝ่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ตั้งแต่ระดับจังหวัดถึงท้องถิ่น จนเกิดเห็นพ้องต้องกันว่า การปฏิรูปการเรียนรู้สำหรับเด็กและเยาวชน เป็นวาระสำคัญของการพัฒนาจังหวัด จากการหนุนเสริมซึ่งกันและกันที่ผ่านมาตามบริบทของแต่ละจังหวัด เกิดประสบการณ์ นวัตกรรม องค์ความรู้ นำไปสู่บทเรียนเพื่อการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมแล้วในวันนี้ ก้าวต่อไป สสค และภาคีเครือข่าย จะยังคงสนับสนุนให้เกิดจังหวัดปฏิรูปการเรียนรู้ โดยจะสนับสนุนให้เกิดกลไกความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆในจังหวัด เกิดการแลกเปลี่ยนและจัดการข้อมูลความรู้ในจังหวัดอย่างเป็นระบบ ข้อมูลความรู้ถูกนำไปใช้เพื่อการวางแผนการศึกษาจังหวัด ดำเนินมาตรการเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน พัฒนากลไกที่เป็นโครงสร้างหรือระบบการทำงานในระยะยาว มีการปฏิบัติการที่ใช้ข้อมูลความรู้และการติดตามประเมินผล เป็นข้อมูลสะท้อนกลับให้คณะทำงาน การสนับสนุนให้เกิดภาพการทำงานนี้จะทำงานทั้งในพื้นที่ 10 จังหวัดเดิม และขยายพื้นที่ทำงานสู่จังหวัดอื่นๆ ที่มีความพร้อม และสนใจเป็นเจ้าภาพจัดการเรียนรู้เพื่อเด็กและเยาวชนของจังหวัดเอง โดยจะทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การจัดการศึกษาเป็นไปเพื่อความต้องการของพื้นที่อย่างแท้จริง